นะจ๊ะขออนุญาตขึ้นฟอร์เร็วเพราะว่า
กลัวมันอันนี้ไม่ได้
เรามีดอกไม้มอบให้อีกเช่นเคยจ้า เลย ยังไงดีคะยังไงดี ขออนุญาตเลยจ้ะ
อันนี้ไม่มีคนคอมเมนต์หรือว่าอะไรอ่ะ
อันหนุ่มๆพร้อมไหมจ๊ะ ค่ะ พร้อมตากล้องเราพร้อมไหมคะทีมงานตากล้องพร้อมไหมคะ ค่ะกล้องพร้อมค่ะมาม่าพร้อมไหมคะ
ไปไหมไปถ่าย
ค่ะมาม่าพร้อมแล้วขออนุญาตวันนี้น้องต้องมาน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันขอค่ะ
เอาอะไร
อ่ะมอบเลยไหมจ๊ะแม่จ๋า
ทุกคนเอาไม่มีใครมาคุยพิมพ์อะไรเลยเหรอหรือว่าอะไร
ขออนุญาตเลยนะจ๊ะกับหมายเลขสอง
เออ
เพิ่มเติมมาได้นะจ๊ะหากไม่มีแล้วขออนุญาต40ดื่มครั้งที่3จ้า
เออ แล้วมาเล่นต่อไปลูกขยับไปต่อที่ F73 ไปเลยลูกน้องบาสน้องบาสลูกมาแล้ว
ไปจ้ะน้องบาสน้องบาส
73 ลูกอยู่ไหนลูกเร็ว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 อุ้ยเดี๋ยวมันตื่นมันเต้นขนาดนี้ลูกครับเอ้ย
73 จ้ะ จ้า
จ้า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตวันนี้ขออนุญาต
ค่ะ
ใช้โปรเหมาเหมาเช่นกัน นั่นหมายความว่าน้องจะไม่ขึ้นฟอยอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้
จ้า
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
เท่
60 ดื่ม 60 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
60 ดื่มครั้งที่สอง และขออนุญาต60 ดื่มครั้งที่สามลูกและนอกจากนี้นะคะยังมีช่อดอกไม้อีกหนึ่งช่อโอ้ยช่อใหญ่มากสวยม้าก
โอ
โอ้ยยินดีด้วยนะลู
ได้รับดอกไม้ทุกวันเลยนะจ๊ะกับพ่อหนุ่มบาสของเรานะจ๊ะ
ก ได้ทุกวันเลยขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ
ค่ะไปต่อเลยจ้ะพี่ซีจ๋า
เดี๋ยวไปต่อกับ F15 ลูก F15 มาเลย น้องอ๋องลูกน้องอ๋อง ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้หนึ่งช่อค่ะ
ค่ะ
แล้วมอบช่อดอกไม้หนึ่งช่อนะคะ
โอ้
และมีพวงมาลัยค่ะหนึ่งพวงโอ้ยพวงมาลัยเลิศมากและนอกจากนี้ยังไม่พอจ้ะพี่ปานจ๋า
นอกจากดอก จ้า อ่ะแล้ว ไปจ้าพี่อุ้ยจ๋าพี่ซีจ๋าโอ้ เลิศ
โอ้ย ยังมีมาอีกค่ะ
เรียกได้ว่าได้รับช่อจนไม่มีมือมีไม้รับเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ช่อดอกไม้และมีถุงแบรนด์เนมชั้นนำด้วยจ้ะพี่อุ้ย ยังไงจ๊ะ
โอ้ยเต็มไม้เต็มมือและยังไม่พอค่ะและยังไม่พอ
ค่ะ
อุ้ยขาและนอกจากนี้อุ้ยดีองดีอก็มา และยังไม่พอ
ยังไงดีจ้าคืนนี้
ยังมีออนไลน์มาอีก50 ดื่
เลิศ50
ม
ดื่มครั้งที่1ค่ะ
ค่ะ
50 ดื่มครั้งที่2 50 ดื่มยังไม่เป็นโปรเหมาเหมานะจ๊ะพี่ซีใช่ไหมจ๊ะว่ารอบหน้าน้องยังขึ้นอยู่นะจ๊ะและขออนุญาตนะ50 ดื่มครั้งที่3ค่ะ ตบนะลูกนะ
50 ดื่มจากพี่เฟิร์นเฟิร์นเลยลูก
ต่อเลยจ้ะพี่ตีจ๋า
หนู
ดีเลยลูกดีเลย
delay ค่ะ delay สักครู่ delay สักครู่สักครู่ลูก delay สักครู่โอ้ย
ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะดีเลยไปเท่าไหร่จ๊ะขนาดนี้แล้ว
เอาพี่ฝ้าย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 ให้60
60ดื่มที่พี่ฝ้ายค่ะตอนนี้60ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว้า ว ค่ะ
60ดื่มครั้งที่สอง
ลบ
ยังไงจ๊ะ
ถ้ายังไงจ๊ะขนาดนี้60ดื่มแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย
เหมา เหมา 60ค่ะพี่ฝ้ายเหมาเหมาเหมาเลยใช่ไหมคะ
60 ดื่มนี่คือเหมานะจ๊ะผู้ชมทางบ้านขา
พี่ฝ้ายเหมาเลยใช่ไหมคะ พี่ฝ้ายเหมาไหมคะ60เลยค่ะ
60ดื่มนี้มอบให้เป็นปอแรกหรือเหมาจ๊ะ
เหมานะคะถ้าพี่ฝ้าย เหมาอ่ะโอเคเหมา
อ่ะ ขออนุญาตเป็นโปรเหมา
เออ
ใช้โปร
เหมานะจ๊ะกับ
ได้
60ดื่มนะจ๊ะพี่ซี60ดื่มครั้งที่1ค่ะ60ดื่มครั้งที่2ค่ะและ60ดื่มครั้งที่3นะจ๊ะว่าคืนนี้น้องจะขึ้นโปรแล้ว
เออ
จ้าต่อเลยจ้ะกับเบอร์ต่อไปจ้ะพี่จ๋า
และขออนุญาตจ้าขออนุญาตมอบต่อเลยจ้า F49 F49 มาเลยมาเลยด่วนๆเร็วๆเลย
ค่ะ
มีวันนี้มีมาลัยนะคะมีมาลัยมามอบให้เลยเร็วๆเร็วๆมาแล้ว
ใช่มาโบนัสนะจ๊ะ จากพี่นิวเลยนะคะพี่นิวบอกว่าน้องดูแลดีมากนะจ๊ะ มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ขออนุญาตไปต่อค่ะขออนุญาตไปต่อที่ F18 หรือ F18 มาเลย
ค่ะ เอฟ
ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้นะคะหนึ่งช่อสวยๆเลยลูกไปเร็วพี่อุ้ย
น้องเอิร์ธน้องติ๊ก ค่ะ โอ้ ได้ทุกวันเลยนะจ๊ะช่อดอกไม้
ปังทุกวันหล่อทุกวันเลยลูกขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะแล้วไปต่อที่
จ้าไปเลยจ้ะ
F47 หรือ F47
มาเลยจ้ะน้องเอิร์ธ
มาแล้วลูกโอ้ยยินดีด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยขออนุญาต
จ้า
F39 หรือ F39 มาเร็วมาเร็ว
น้องฟอร์ดจ้ะ
มาแล้ว อยู่ไหมลูก อ๋อน้องฟอร์ดยังไม่มานะคะโอเค
อ่ะ ขออนุญาตมอบเป็นปอหน้านะจ๊ะ
จ้า
พ่อหนุ่มคนหล่อของเราค่ะคนต่อไปเลยจ้ะพี่ซี
และขออนุญาตไปต่อที่ F77 หรือ F77 มาเลย
น้องดีมจ้ะ
มาแล้วน้องเตรียม เช่นกันนะคะวันนี้ ขออนุญาตใช้โปร เหมาเหมาค่ะ
โอ้
นั่นหมายความว่าน้องจะขึ้นแค่ปอนนี้นะคะแล้วน้องก็จะอยู่จนปิดร้านนะคะแต่น้องจะไม่ขึ้นฟอร์อีกแล้วจ้ะพี่ฟ้า
ค่ะ จ้า ใช่แล้วจ้ะยังไงดี
ถ้างั้นใครจะสู้ต้องสู้รอบนี้เลยเด้อ
ค่ะ
ขออนุญาตเหมาเหมาที่ 60ดื่มค่ะ
เลิศ
60ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
60ดื่มครั้งที่สอง
ค่ะ
อะไรนะได้เพิ่มเติมไหมคะ และถ้าหากไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาต60ดื่มครั้งที่3ค่ะ
จ้าลองเข้าV1เลยนะลูกค้าเดี๋ยวคุณพี่ลูกค้าจะเข้ามานะจ๊ะ
ขออนุญาตไปต่อ ที่ F66 ลูก F66 ลูกเลย ขออนุญาตใช้โปรเหมาเช่นกันค่ะ
น่าเสียดายมากเพราะหนุ่มเอเนจีดีของเรานะจ๊ะคืนนี้ ขึ้นฟอร์เป็นคืนเป็นรอบสุดท้ายแล้วของค่ำคืนนี้พี่ซีเหมา
ขออนุญาตเหมาที่ 40 ดื่ม 40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง40 ดื่มครั้งที่สอง และขออนุญาต40 ดื่มครั้งที่สามลงหาแม่ตุ๊กเลยลูกขอบพระคุณแม่ตุ๊กนะคะ แล้วขออนุญาตไปต่อที่ F3 อ๋อ33ไปแล้วเนาะเมื่อสักครู่เนาะ F19 ลูก F19 มาเลยมาเลยน้องป้างมีของขวัญนะคะโอ้ยจากคุณลูกค้านะลูก ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ เต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวหลากหลายแบรนด์หลากหลาย
พอแล้วใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋า
แล้วขออนุญาตไปต่อที่46ลูก46บิ๊กซีบิ๊กซีคนหล่อ อุ้ย พ่อหนุ่มกาคี โอ้ยขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับอะไรนะ อุ้ยอันนั้นถ้ามันหนักถ้ามันถือก็มาให้พี่นะลูกนะถ้ามันหนักไปนะลูกนะขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ และขออนุญาตนะคะไปต่อที่การประมูลออนไลน์กันเลยนะคะขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่ F 100นะลูก F 100 F 100
จ้ะ ออนไลน์กี่ดื่ม
F 100ลงที่ออนไลน์ค่ะขออนุญาตเริ่มต้นที่4ดื่มค่ะ4ดื่มครั้งที่หนึ่ง4ดื่มครั้งที่สองออนไลน์ท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มเติมไหมจ้าออนไลน์จ๋า
และถ้ามีเพิ่มเติมขออนุญาต4ดื่มครั้งที่3ลงไลน์เลยลูก ขออนุญาตไปต่อที่ F20 ลูก F20 โอชิโอชิเลย เริ่มต้นที่10ดื่มของแม่ตุ๊กค่ะ10ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
10ดื่มครั้งที่สอง
จ้า
อะไรท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ
ออนไลน์จ้า10ดื่มแล้วนะถ้าเพิ่มเติมเพิ่มมาได้เลยจ้า
และถ้ามีเพิ่มเติมขออนุญาต10ดื่มครั้งที่3ลงมาเลยลูก
ขออนุญาต
F15
15
15 15มาเลยลูก
15ต้องออกเหมาแล้วจ้า
อ๋อ
ขออนุญาตไปต่อนะคะออนไลน์นะคะ หมายเลขแรกนะคะ65กับ65ออนไลน์เปิดมาที่3ดื่มจ้า3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่2และ3ดื่มครั้งที่3จ้า
แล้วเริ่มไปต่อ F11 ลูก F11 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยจ้า
เริ่มต้นที่10ดื่ม
10ดื่มนะคะ10ดื่มแล้ว
10ดื่มครั้งที่2
จ้า
แล้ว10ดื่มครั้งที่3มาหาแม่ตุ๊กเลยลูก
ต่อเลยจาก M54 เลย
54มาเลยค่ะ
ขออนุญาตเปิดที่3ดื่มนะคะ ค่ะ3ดื่มครั้งที่ ดื่มจ้ะ
จ้า
สามดื่มครั้งที่สองค่ะพี่จีจ๋าขนาดนี้สามดื่มแล้วนะจ๊ะแต่แม่ตุ้มจ้ะขอบคุณค่ะจ้าสามดื่มสามดื่มครั้งที่สามลงออนไลน์จ้าและขออนุญาตประกาศจากแม่ตุ้มนะจ๊ะมอบให้มาม่าซังนะจ๊ะและผู้จัดการดีเจพี่อุ้ยอ้ายนะจ๊ะคนละสองดื่มขอบคุณค่ะ
จ้า ขออนุญาต ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพี่ตุ๊กค่ะ
ขออนุญาตไปต่อนะคะ 80 80โอ้ยหล่อขนาดนี้80เปิดมาที่
ค่ะ ที่
10ดื่มค่ะ10ดื่มครั้งที่ 1 10ดื่มครั้งที่ 2ออนไลน์จ๋า10ดื่มแล้วนะจ๊ะเพิ่มไหมจ๊ะ
ค่ะ จ้า จ้า
เพิ่มไหมจ๊ะถ้าไม่เพิ่มแล้ว10ดื่มครั้งที่3จ้า
เออ
ต่อจาก F50 F50 น้องตั๊กจ๋า
473 ดื่มโอเคครับ
น้องตั๊ก
โอเคครับ
น้องตั๊กจ๋าขออนุญาตไปที่5ดื่มจ้ะ 5 ดื่มครั้งที่1 ค่ะ5ดื่มครั้งที่ 2มีใครเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่อุ้ยจ๋า
พี่พิมพ์ไม่ทันครับขอโทษด้วย นะครับพี่พิมพ์ เพิ่มไหมครับพี่ที่รักเพิ่มไหมพี่ที่รักเพิ่มไหม
ขณะนี้น้องตั๊กจะ5 ดื่มแล้วนะจ๊ะ
5ดื่ม 5ดื่มที่พี่นาแล้วนะจ๊ะ
5ดื่ม 5ดื่ม5 ดื่ม
เพิ่มไหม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 จ๊ะเพิ่มไหม
ในฟอร์แรกนะจ๊ะอีก1 ชั่วโมงเลยนะคะก่อนที่เราจะจับพลิกฟอร์มาเป็นฟอร์ต่อไปนะจ๊ะถ้าไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาต5ดื่มครั้งที่3จ้า
ถ้าไม่เพิ่มแล้ว5 ดื่มนะจ๊ะโอเคจ้า
ต่อ F72 F72
72มาเลยจ้า
มาเลยลูกจ๋ามาขออนุญาตเปิดที่4ดื่มพี่เจนนี่จ้ะ4ดื่มครั้งที่1ค่ะ4ดื่มครั้งที่2จ้ะมีใครเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะพี่อุ้ยหากไม่มีแล้วขออนุญาต4ดื่มครั้งที่3จ้ะ
ใคร เอาจะมีเหรอ จ้า หมายเลขต่อไปค่ะ47ค่ะ 47 47ค่ะ47 ออนไลน์เปิดวันที่3ดื่มจ้า3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่2และ 3ดื่มครั้งที่3จ้า
47น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ ค่ะ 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 แล้วขออนุญาตต่ออีกเบอร์จากบ้านเขียวมาเลยนะคะ F62 F62
ไปยัง 54
มาเลยจ้ะน้องต้นโลกขออนุญาตเลยจ้ะขออนุญาตเปิดที่2ดื่มค่ะ
จ้า
2ดื่มครั้งที่1ค่ะ
จ้า
ค่ะ
2ดื่มครั้งที่2ค่ะและ2ดื่มครั้งที่3 จ้า
จ้า ขออนุญาตไปต่อที่ F27 หรือ
ไป
F27 มาเลย
27ค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวฟังเลยน้องเบลน้องเบล ขออนุญาตเริ่มต้นที่3ดื่มค่ะ
จ้า
3ดื่มครั้งที่
อะไรครับ3 ดื่มแล้ว
จ้า
1 3 ดื่มครั้งที่ 2
3 ดื่มแล้วครับออนไลน์3ดื่มแล้ว3ดื่มแล้วครับ
ยังไงดีจ๊ะพี่จ๋า
ออนไลน์ว่าไงครับพี่วิขา
ค่ะ
ออนไลน์น่าจะไม่มีแล้วค่ะพี่เจ
ขออนุญาต3ดื่มครั้งที่3ลงมาแล้วลูกค่ะพี่เลยลูก
แล้วไปต่อเลยค่ะ F43 F43 น้องมังกร
มาก่อนมาเลยลูกแล้ว
มันบอกมาก ค่ะขออนุญาตต่อเลยนะจ๊ะ F43 จ้ะรอบนี้ออนไลน์เปิดไปที่5ดื่มค่ะ5ดื่มครั้งที่1ค่ะ
จ้า
5ดื่มครั้งที่
จ้า
2และยังไงดีจ้ามีคนเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ออนไลน์เพิ่มไหมจ้า
หากไม่มี
ถ้าไม่เพิ่มแล้วนับเลยค่ะพี่ฟาง
ค่ะ จาก5ดื่มครั้งที่3จ้าขออนุญาตเรียนแจ้งกฎและกติกาอีกครั้งนะจ๊ะสำหรับลูกค้าออนไลน์รักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนนะจ๊ะพิมพ์ F
จ้า
ตามด้วยจำนวนเบอร์จ้ะแล้วก็จำนวนดื่ม
ขออนุญาตไปต่อนะครับพี่ฟางจ้า 31ค่ะมาเลย31 ลูกไปตัดผมมาใหม่หล่อนะพี่ฟางเนาะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
ไปตัดผมมาใหม่หล่อมาก31เปิดมาที่2ดื่มค่ะ
จ้า
ปั๊บ
2ดื่มครั้งที่ 1
ค่ะ
ค่ะ
2ดื่มครั้งที่
อ่า
2และถ้าหากไม่เพิ่มแล้ว2ดื่มครั้งที่3 จ้า
อ่
จ้า
ขออนุญาตไปต่อ04ค่ะ 04
า น้องมาเลยลูกมีนะมีนะไปเลย
ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า
อ่า
2ดื่มครั้งที่ 1 2
จ้า
สามดื่มค่ะ
ดื่ม 3 นะครับ
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
พี่บี 3แล้วพี่บี3แล้ว
สามดื่มครั้งที่สอง
เดี๋ยวอุ้ยไปดูครับแป๊บนึงอุ้ยเลื่อนขึ้นไปดูครับ 3 ดื่มแล้ว3 ดื่มพี่บี
และขออนุญาต เพิ่มเติมไหมครับพี่ขา
3แล้วเพิ่มบอเพิ่มบอ
ยังไงจ๊ะพี่บีขนาดที่สามแล้ว
เพิ่มบอ 4บอ
และขออนุญาตเพิ่มเป็นสี่ดื่มค่ะ
จ้ะ เออ
4แล้ว 4 แล้ว
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
4แล้ว4แล้ว
สี่ดื่มครั้งที่สองและ
ค่ะ
3 เก่าบอมาจ้า
ขออนุญาตสี่ดื่มครั้งที่สามลงมาหาพี่เลยลูกแล้ว
เออ
3เก่าบอมา ขออนุญาตไปต่อ78จ้า 78
เออ
78มาเลยมาเลย
มาจ้ะ
สีเก่งสีเก่งอุ้ยตัวเดียวเหรอลูก
ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า
เออ
ค่ะ
2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่
ค่ะ เออ
2เพิ่มเติมไหมจ้าพี่ๆออนไลน์จ๋าหน้าร้านเพิ่มเติมไหมจ้าถ้าไม่เพิ่มแล้ว2ดื่มครั้งที่3
ได้เลยเข้ามาได้เลย
เออ
จ้า ขออนุญาตไปต่อนะจ๊ะ
F99 จ้ะ
99ค่ะ 99
F99 น้องก็มาเลย
มาก้องมาเร็วมาเร็วน้องก้องเร็ว
99ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า
จ้ะ
เออ
2ดื่มครั้งที่ 1
ค่ะ
ค่ะ
2ดื่มครั้งที่
ค่ะ
2เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่ฟาง
ขณะนี้ยังจ้ะพี่จ๋า
ทำไมเพิ่มแล้ว2ดื่ม3ดื่มค่ะ
ค่ะ
3ดื่มพี่จอยครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่
เออ จ้า
อ่า
2และยังไงจ๊ะ
ยังไงดีพี่ขา
3ดื่มแล้วนะจ๊ะเพิ่มไหมจ๊ะถ้าไม่เพิ่มแล้ว3ดื่มครั้งที่3จ้า
ต่อไปเลยจ้ะต่อไปเลย
เออ
F38 F38 มาเลย
ว้าว
ขออนุญาตเปิดที่สองดื่มค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
2 ดื่มครับพี่ 2 ดื่มเพิ่มไหมเพิ่มไหม
สองดื่มครั้งที่สองค่ะ
เพิ่มไหมจ๊ะ
ยังไงดีจ๊ะยังไงดี
ออนไลน์เพิ่มไหมเพิ่มไหม
ทุกคนต่างลุ้นใช่ไหมพวกเสียงค่อยลงแล้วนะจ๊ะขนาดนี้ ถ้าเกิดไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อกับ F71 ลูก F71 มาเลยมาเลย
เออ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่3 ดื่มค่ะ
พี่มาริดาไม่ทันครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ
3 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
พี่ไทม์3ดื่มนะครับ
3ดื่มครั้งที่สอง
พี่ไทม์ครับ 3ดื่มแล้วครับพี่ไทม์
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมครับพี่อุ้ยขา
3แล้ว3แล้ว3แล้ว
สามแล้ว
โอเคครับ
และถ้าหากอะไรมีเพิ่มเติม
จะหมดกัน
ค่ะ
ขออนุญาต3 ดื่ม
4 ดื่มอะไรค่ะ
เออ
4ดื่มครั้งที่ 1
5ดื่มค่ะ
พี่ไทม์ 5แล้ว
5 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
พี่ไทม์5แล้วพี่ไทม์5แล้วพี่ไทม์5 แล้วพี่ไทม์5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 แล้ว
5 ดื่ม ครั้งที่สอง เพิ่มเติมไหมครับพี่อุ้ยขา
พี่ไทม์5 แล้ว
5ดื่มแล้วค่ะตอนนี้ แล้วขออนุญาต5ดื่มครั้งที่3ลงมาหาพี่เลยลูก
ขออนุญาตไปต่อหมายเลข36ค่ะ36 36 ค่ำคืนนี
จ้า เออ
เอ้อ
ขออนุญาตใช้โปรเหมา
เจ
ที่
สี่
40 ดื
เอ่อ
ม นั่นหมายความว่าน้องจะไม่ขึ้นฟลอร์อีกแล้วนะจ๊ะ 40 ดื่มครั้งที่
เออ
1 40 ดื่มครั้งที่
ค่ะ
2 และ 40 ดื่มครั้งที่ 3 จ้า
ว้าว
ขออนุญาตหมายเลขต่อไปนะคะ 18ค่ะ18
ยินดีด้วยนะคะคุณเต้ย
นางฟ้าทูลหัวมาแล้วนางฟ้าทูลหัวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ออนไลน์เปิดมาที่ 5 ดื่มจ้า
เออ
5 ดื่มครั้งที่ 1 5 ดื่มครั้งที่ 2 เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหม
ค่ะ จ้า
ถ้าไม่มีแล้ว 5 ดื่มครั้งที่ 3 พี่เชอรี่จ้า
เออสวัสดีพี่เชอรี่ด้วยนะจ๊ะนางฟ้าประจำปีของเราอีกหนึ่งท่านนะจ๊ะ
ขออนุญาตไปต่อนะคะ28ค่ะ28
ค่ะ
ออนไลน์นะครับ เปิดมาเบาๆที่ 5 ดื่มจ้า
จ้า
5 ดื่มครั้งที่ 1 5 ดื่มครั้งที่
ค่ะ จ้า
2 และถ้าไม่เพิ่มแล้ว 5 ดื่มครั้งที่ 3 จ้า
ค่ะ
10ค่ะ10 สวัสดีพี่ส้มด้วยนะคะ
จ้า
พี่ส้มเปิดมาที่ 5 ดื่มค่ะ
ค่ะ
5 ดื่มครั้งที่ 1 5 ดื่มครั้งที่
จ้า
2 เพิ่มเติมไหมจ้าถ้าไม่เพิ่มแล้ว
ค่ะ
5 ดื่มครั้งที่ 3 จ้า
เลิศ และขอสวัสดีคุณลูกค้าออนไลน์อีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะขอสวัสดีเลยค่ะและสวัสดีคุณลูกค้าที่อยู่หน้าร้านนะจ๊ะรักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนนะจ๊ะรีบกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่พี่ครับพี่พี่ครับพี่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 
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะจ๊ะสำหรับหนุ่มหล่อในรอบแรกฟอร์แรกของเราอ่ะหนุ่มๆจ๋าขออนุญาตสลับแถวนะ1 2 3เฮ้เลยลูก
บ่ได้ยิน